บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ล่าสุด ร้านค้าดูดเงินคุณ ป้องกันเงินหายด้วยวิธีนี้ ดูเลย รู้ทันก่อนเสียเงิน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ล่าสุดนะครับ มีการพูดถึงร้านค้าบางร้านค้า สามารถดูดเงินคุณได้นะครับ คุณสามารถป้องกันเงินหายด้วยวิธีนี้ได้ ส่วนใหญ่ร้านค้าจะดูดเงินคุณคือเงินอะไรครับ ก็คือเงินซื้อสินค้าแหละ หลายคนเนี่ยบางคนก็ได้สามร้อยบางคนได้ สองพัน คือแต่ละเดือนเนี่ยมันจะบางคน ก็ได้ย้อนหลังไง สามพัน กว่าบาท บางคนก็ได้ สองพันเจ็ดร้อย ในรอบที่ผ่านมานะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยล่าสุดจากที่ผมได้ทำในช่วงเวลาตรงคลิปนี้ปล่อยนะครับ ก็คือ หลายคนได้ สามพัน กัน ทีนี้เนี่ยคนที่ได้ สามพัน คือคนที่อุทธรณ์ผลแล้วก็ได้สิทธิ์ได้เงินเยอะกว่าคนปกตินะครับ ทีนี้ร้านค้า เขาจะเห็นยอดเงินคุณนะครับ ถึงแม้ว่าคุณ ไม่รู้ว่าเงินคุณได้เท่าไหร่ บางทีคุณอาจจะรู้ว่าคุณได้แค่สามร้อย แต่จริงๆคุณอาจจะได้มากกว่านั้น ทีนี้เนี่ย บางร้านค้าสมมุติว่าคุณซื้อสินค้าหนึ่งร้อยบาท ร้านเขาอาจจะลูดคุณไป สามร้อย อย่าง อย่างเงี้ยนะครับ หรือบางทีเขารู้ว่าคุณเนี่ยมี สามพัน ใช่ไหม เขา คุณก็ซื้อแค่สามร้อย เขาอาจจะรูดไป สามพัน เลย ทีนี้เนี่ยมันทำให้เงินคุณหาย วิธีการป้องกันเงินหายครับ คือมันจะเช็คได้ ทุกครั้งที่คุณจะจ่ายเงินนะครับ ทุกครั้งที่จะจ่าย อย่าบอกรหัสพินนะครับ รหัสพินคือรหัสความปลอดภัยที่สั่งจ่ายเงินนะครับ พูดง่ายๆคือรหัสเนี้ยสำคัญมาก ถ้าเกิดว่าเขารู้เนี่ยร้านค้ารู้เขากด รหัสตรงนี้คุณไปนะครับ จะยอดเท่าไหร่เขาก็ เอาคุณจนหมดได้ ดังนั้นเนี่ย หลังจากที่คุณยื่นบัตรประชาชนให้กับร้านแล้วนะครับ ร้านเขาจะให้คุณกรอกรหัสพิน ตรงนี้อย่าบอกรหัสพินเขาให้คุณกรอกด้วยตัวเองนะครับ แล้วกรอกให้ถูกต้อง จะป้องกันเงินหายได้อย่างดีเลย เพราะว่า คือถ้าเกิดว่าคุณให้เขากรอกเนี่ย รัฐกรอก คุณไม่รู้หรอกครับว่าเขากดยอดเงินเท่าไหร่เพื่อหักเงินคุณ คือการที่คุณกรอกเอง คือคุณสามารถเช็ครายละเอียดได้ว่า สินวันนี้เนี่ยเราซื้อสินค้า สองรายการ สามรายการในราคา หนึ่งร้อย บาท แบบนี้เขาก็จะมียอดมานะครับ คุณก็กดเช็คยอดให้ถูกต้องว่าวันนี้คุณซื้อ หนึ่งร้อย นะ เงินก็จะหักในบัตรสวัสดิการ หนึ่งร้อย อันนี้เนี่ยคือการป้องกันนะครับ ไม่ให้มันเกิดขึ้น ส่วนใหญ่แล้วร้านค้าเขาดีอยู่แล้วนะครับ ไม่มีโกงแล้ว แต่วันใดวันหนึ่งอาจเจอร้านค้าแบบนี้ล่ะ คุณไปต่างที่ต่างถิ่น ต่างที่ไม่คุ้นเคย หรือเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ร้านค้าที่คุณเคยดี กลับกลายเป็นคนไม่ดีซะงั้นนะครับ ตรงนี้ต้องระวังอย่างยิ่ง เพราะคุณอาจจะสูญเงิน โดนดูดเงินที่คุณควรจะได้รับ ไม่ว่าจะ สามร้อย หรือ สามพัน หรือเท่าไหร่ ที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะให้คุณ ดังนั้นนี่คือวิธีการป้องกันครับ วันนี้เอาข้อมูลแบบนี้มาฝากกันก่อน แล้วก็สิ่งสำคัญที่อยากจะฝากทุกท่าน สำหรับคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเก่านะครับ อย่าเพิ่งทิ้งทิ้งบัตรเก่าไป เพราะไม่แน่ว่าคุณอาจจะยังคงมีเงินเหลืออยู่ในบัตรนะครับ ต่อให้บัตรเก่าจะปิดการใช้งานไปแล้ว แต่คุณสามารถไปเช็คเงินเช็คยอด ถ้าสามารถเช็คได้นะครับ แต่ถ้าเช็คไม่ได้ก็ให้ไปทำตามในคลิปหลังวิดีโอนี้ อย่างไวเลยจะได้เงิน มาแน่นอน ล่าสุดมีคนได้มา สี่พันแปดร้อย เลยนะครับ หลังวิดีโอนี้ไปดูได้